สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครครับนะ วันนี้มาอัปเดตสินค้าครับของ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครนะครับ สำหรับโครงอีแตนนะ โครงอีแตนคันนี้ยังอยู่นะครับนะ ราคาประหยัดมากเลยนะครับนะ เปิดที่ 15,000 บาทนะครับ ไม่มีเครื่องนะครับนะ ไม่มีเครื่อง FC ท่านไหนสนใจก็มาต่อรองเอานะครับ สินค้าอยู่โคกศรีสุพรรณครับ จังหวัดสกลนครนะ ก็เหล็กนะ เหล็กถือว่ายังดีนะครับนะ เหล็กยังดีไม่ผุนะครับนะ นะครับ เกียร์เข้าได้ปกติครับนะ นี่ยกเครื่องใส่นะครับ ขับกลับได้เลยนะครับนะ เนี่ยพื้นอาจจะขี้เหร่หน่อย ตรงนี้อาจจะผุๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเหล็กยังสวยนะ แข็งนะครับนะ ไม่ได้กรอบนะครับนะ เหล็กไม่กรอบนะครับผมนะ เอาเครื่องใส่นะครับ ขับกลับบ้านเลยนะ คันนี้นะครับผมนะ อะไรมีนะ ยาง อ๋อ ยางมียางรั่วข้างหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะ เส้นนี้ยางรั่วนะครับผมนะ ระบบเบรกก็ต้องได้เช็คนะ ได้ทำใหม่นะครับนะ เฉพาะโครง 15,000 บาทนะครับ ก็หาซื้อเครื่องประมาณสัก 2,000 นะ มาใส่นะ ซื้อเครื่องมา 2,000 นะ ใส่แล้วก็ขับกลับได้เลยนะ นะครับ ดูแซสซีนะครับ แซสซีนะ อึ๊บ อึ๊บ เนี่ย แซสซีนะครับ อันนี้เป็นสีลอกนะครับ สีมันลอกนะ เป็นสีลอกนะครับ สีแซสซีมันลอกนะฮะ เอาตะไบขูดๆนะครับ ทาสีทับก็สวยนะ นะครับผม เหล็กยังสวยๆเลยนะครับนะ เหล็กราง หน้า 4 หรือหน้า 5 เนี่ยนะครับนะ รับรองว่าคุ้มครับ คันนี้ 15,000 บาทคุ้มนะ มาต่อรองเอานะ โทรสอบถามต่อรองได้นะครับ เปิดที่ 15,000 บาทนะ 15,000 บาทนะครับ ต่อรองสำหรับเจ้าโครงอีแตนนะครับ <coughs> เหล็กก็ถือว่าโอเคนะ แซสซีก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ เพลากลางมีนะครับ เพลากลางมีให้นะครับนะ มีครบนะครับ เกียร์ไม่หลุดครับ ลองดูแล้ว ลองหมุนๆดูแล้วนะครับ ติดนะครับ ปกตินะ นะครับผม นะ ร่องสายพานมีครับ นะครับผม ก็หาซื้อเครื่องจาก 2,000 นะครับ 2,000 ใส่ขับได้เลยนะครับนี่นะ นะครับ 15,000 อ่ะ อีกคันครับ ยังอยู่สำหรับรถนะ คันนี้เป็นไดฮัตสุนะครับ สองสูบนะ สองสูบเบนซินนะครับ ยังอยู่นะครับ รถขับได้ปกตินะครับ นี่ เอาไปทำรถชมวิวนะครับ เอาเป็นทำรถแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้ง แคมเปอร์นะ เอาไปนะฮะ เลาะวิ่งชิวๆนะ สายเลาะนะ เนี่ยนะครับ พวกนี้มีนะครับนี่ พอดีถอดออกนะครับ ให้ช่างเขาเก็บมาให้นะ ให้ช่างเขาเก็บให้นิดนึงนะครับนะ นี่ รถพร้อมใช้เลยครับนี่คันนี้ครับ คันนี้ก็ 15,000 บาทอ่ะ เท่ากันนะ เหล็กนะครับ อันนี้ปูใหม่เหล็กมาปูใส่ใหม่นะครับเหล็ก อ่ะพิจารณาเอานะครับ กระจกมีครับ พอดีขอบยางมันสึกนะครับ เลยดึงออกนะ เดี๋ยวหล่นแตกนะครับ หลังคาไม่สวยนะครับ หลังคาไม่สวยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมเป็นสแตนเลสนะครับ นี่โครงเป็นสแตนเลสสวยๆเลยเอาทำเป็นรถนั่งชมวิวก็ได้นะครับ เอาไปทำแคมเปอร์ก็ได้นะฮะ มีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ ไปจอดนอนได้เลยนะครับ เล่มไม่มีนะครับนะ เล่มไม่มี เป็นสองสูบเบนซินนะครับ นี่ครับ 15,000 บาท 15,000 บาทอ่ะ มาต่อรองเอานะครับ รถอยู่โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เก็บมาฝากแฟนคลับ FC นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เอสยูอาร์ แทรกเตอร์สกลนครนะครับ สวัสดีครับผม